สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Araya Psk นะคะ วันนี้นุ่นพาทุกคนมาทำบุญ เพราะว่าวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของนุ่นแล้วนะคะ ก็เลยแล้วก็บวกกับที่นุ่นไปดูรายการเนี่ยนะที่อะไรนะไขความลับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วแบบเขาก็พูดถึงวัดที่ระยองนะคะ5วัด The Ghost Secret นะคะเขาก็พูดถึงวัดที่ระยอง5วัด วันนี้นุ่นก็เลยมาสักประมาณ3วัดนะคะ เมื่อกี้ไปวัดตาขันมาแล้ว แต่ว่าวัดตาขันคือไม่ได้อยู่ในรายการนะคะ แต่แบบเป็นวัดที่แบบว่าไปทำบุญอยู่สม่ำเสมอ ไม่สม่ำเสมอหรอก แต่ว่าเป็นวัดที่แบบไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นวัดที่2นะคะ ของวันนี้ชื่อว่าวัดหนองกรับ แล้วก็คือแบบวัดนี้ก็คือสวยมากนะคะ เขาก็บอกว่า ดังในเรื่องของการมาขอแบบ ขออะไรเกี่ยวกับการงานใช่ไหม
การงานธุรกิจ
เกี่ยวกับการงานแล้วก็ธุรกิจนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกินหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราก็ต้องแบบมีการ กินข้าวก่อน โอเค เราจะเริ่มนะคะจากการ
ไหว้พระสังกัจจายน์
กำแพงวัดนี้นะคะ ก็คือจะแบบเป็นรูปเหมือนแบบเทวดาไหว้พระ ตลอดทางเลยอะสวยมาก วัดนี้สวยมากๆนะคะ ก็วิธีการโยนเหรียญนะคะ ที่ดูมาจากรายการ The Ghost Secret <laughs> เขาบอกว่าโยนเหรียญเข้าไปข้างซ้ายอ่ะก็คือเกี่ยวกับแบบให้โรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยหายไปแบบว่าให้สุขภาพดี แล้วก็โยนเหรียญข้างขวาเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการประสบความสำเร็จอะไรแนวๆนี้นะคะ นี่ ก็คือโยนเข้าไปตรงนี้ ตรงข้างๆเมื่อวานนะคะที่นุ่นน่ะได้ปล่อยคลิปใน TikTok ไปเป็นคลิปที่นุ่นโยนเหรียญเข้าไปในแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนรู้จักมาบอกว่าถ้าสมมติว่าแบบเหมือนมีคนมาทำตามเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าพระ รูปพระพุทธรูป พระสังกัจจายน์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเหมือนเราโยนเหรียญข้ามหัวพระอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ามันจะทำให้แบบ พระเขาเรียกอะไรอะเหมือน มันจะทำให้เขาต้องทาสีเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไปแบบสร้างงานให้วัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเราก็เหมือนอาจจะคิดน้อยไปนิดนึงก็เลยทำตามไป <laughs> ทำไปแล้วอ่ะนั่นแหละ เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้นะคะ เดินมาจากพระสังฆจายแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ อีกนิดนึงตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ที่มี เดี๋ยวเราเข้าไปดู มีคนเข้าไปเยอะมากเลย ถึงแม้ว่าในคลิปที่นุ่นถ่ายไปอ่ะมันจะดูว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่จริงๆวัดนี้นุ่นก็เดินไปประมาณแบบชั่วโมง2ชั่วโมงได้เลย แล้วแบบยิ่งอากาศเย็นๆน่ะ คือแบบมันสบายมากเย็นสบายมาก แล้วก็ตอนที่ช่วงที่นุ่นไปก็มีปิดทองลูกนิมิต แล้วมันก็จะมี อะไรนะ เป็นแบบ จะมีหลาย ประมาณ 4-5 โบสถ์อะที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ที่เราไปเห็นเนาะก็จะมีแบบว่าเป็น ไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วย แล้วก็มีผูกด้ายแดงอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบมีเต่าด้วย เพราะว่าช่วงที่ไปคือช่วงเนี้ยถ้าใครไปอ่ะเดือนธันวาเขาเหมือนแบบมีแบบแนวงานวัดอ่ะจัดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ไปเดินเล่น จะได้เป็นสิริมงคลให้กับปีหน้าของพวกเราไม่ใช่ปีหน้าหรอกวันนี้วันหน้าวันไหนก็ตาม ก็สามารถใช้เวลาอยู่ในนั้นได้แบบเป็นชั่วโมงอยู่ จริงๆมันมีอะไรมากกว่าที่ถ่ายให้ดูให้ทุกคน ไปลองไปดูเองนะคะวันนี้นะคะเราก็
ให้กับชีวิต นะครับแล้วเราก็อุทิศให้ที่เรารักเคารพศรัทธาด้วย
จะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากล้องใกล้จะแบตหมดแล้ว
นะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ทำบุญเหมือนกันทำมากทำน้อยไม่ต้องไวไม่ต้องแค่เราทำบ่อยๆแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ได้ที่ช่อง Araya Psk ด้วยนะ
บุญก็จะเพิ่มพูน นะครับเพราะบุญของเราก็ทำจิต
จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป